สวัสดีหมูทั้ง100ตัวด้วยนะ เข้ามาทำอะไรกันอะที่นี่มัน ช่องแชทหรือว่า โรงเลี้ยงหมูกันเนี่ย มีแต่พวกหมูโสโครกเต็มไปหมดเลยไอ้หมูโสโครก ขอเป็นผ้าเช็ดตัวได้หรือเปล่าเป็นแค่พรมเช็ดเท้าแล้วกันนะอย่าหวังว่าจะได้เป็นผ้าเช็ดตัวเลยขนแมวมันสกปรกจะตายใครจะไปกินฮะ แต่จิ้งจกน้ำมันแย่ๆหน้าแย่ๆออก คนอย่างแกน่ะไม่มีค่าให้ด่าหรอกนะ เจ้าพวกขยะสดคุณเซลปังไม่ใช่หมาแท้ๆแต่ยังทำตัวเหมือนหมาเหรอคะ น่าขยะแขยงมากค่ะเอาไป300 วินะคะไหน ใครนอนดึก ตื่นสาย ไม่ยอมทำงานทำการ ใครมันนอนดึกฮะ เด็กดื้อ เป็นเด็กดื้อเหรอ ทำไมถึงดื้อฮะ ทำไมถึงไม่รีบนอน โปแค่ซ่อนรูปชีน่าใช่เสียมารยาทมาก Aosora Popo ไม่ได้แบนซะหน่อยโปโบยิงโบยิงไม่เอาไม่เอาโบยิงโบยิงไม่เอาไม่เอาไม่เอาโบยิงโบยิงมันก็แค่ก้อนไขมันที่ไร้ค่าเท่านั้นแหละใช่ ฉันไม่ต้องการอะไรแบบนั้นหรอกนะคุณ MADOCK เฮ้ยไอหมาตัวนั้นอะมาคุยกันหน่อยสิฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้ปาประแจฉันจะเป็นคนปาเองนะไลฟ์นี้ไหนไอหมาตัวไหนมันปาประแจเสนอหน้ามาสิเอาไป300 วิตอนด่ามาดูเป็นธรรมชาติก็ด่าจากใจจริงนี่นะในที่สุดก็เข้าใจความน่ากลัวของภูตแห่งดวงดาวแล้วสินะ แย่แล้ว <coughs> เมื่อกี้เป็นโดเนทสินะเข้าใจละ ขอบคุณคุณเบนซ์สำหรับค่าไข่หวานนะคะ